มากันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะ Natcha นะคะจะนั่งรถจากกรุงเทพไปจันทบุรีโดยนั่ง เก้าหนึ่งหนึ่ง คาเรล่านั่นเองนะและไม่ได้นั่งแบบทั่วไปด้วยนะนั่ง dog seat ไป นั่งแล้วจะเป็นยังไงจะไหวไหมนะคะจากกรุงเทพไปจันทบุรีนะระยะเวลาประมาณสามชั่วโมงนะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะโดยที่ว่าเรานั้นจะมีคนขับนะคะอ่ะไป โอเค เราเริ่มกันตรงจุดตรงนี้เลยนะคะก็คือเดี๋ยว เราพับเบาะกันก่อน โหเริ่มต้นก็แคบแล้วอะของ วางไว้ข้างหน้าวางไว้ให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า ข้างหลัง dog seat เนี่ยเขาแบบ ออกแบบมาเนี่ยคือต้องพูดก่อนว่าเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ นั่งได้สบายนะถ้าพูดกันก็พูดเลยเพราะว่า รถสปอร์ตเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะเน้นแบบเป็นรถสปอร์ตสองประตูหรืออะไรแบบนี้นะคะคาดเข็มขัดก่อนนะไม่ว่าจะนั่งตำแหน่งไหนก็ควรคาดไว้ก่อนนะคะอันนี้ต้องพูดก่อนนะคะว่า Natcha เนี่ยอยู่ในโฉมตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera นะคะก็คือเป็นโฉม เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง นั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นโฉมเก่านะคะซึ่งอ้าวทำไมไม่เอาตัว เก้าเก้าสอง มาซะเลยล่ะอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าด้วยความที่ว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยมันค่อนข้างต่างกันในเรื่องของความดิบเพราะว่าตัว เก้าเก้าสอง เนี่ยเขาออกแบบมาให้ขับสบายขึ้นนั่งแบบสบายขึ้นแต่แน่นอนตัวเนี้ยโฉมเนี้ย เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง เนี่ยคือจะมีความดิบมากกว่านะคะก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะอยากรู้เหมือนกันเพราะว่า dog seat เนี่ย มันก็เป็นที่ที่แบบมันไม่ได้ออกแบบมาให้นั่งสบายนะมันก็คือไว้แบบติดรถไปด้วยในระยะทางใกล้ๆอ่ะแบบโอ้เพื่อน ไปด้วยได้ปะอะไรอย่างเงี้ยเออ feel นั้นอะแล้วแบบ แล้วถ้าเรานั่งไกลๆจะเป็นยังไงนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า Natcha ก็เคยนั่งไปอยุธยาเหมือนกันนะ อ่าทีนี้นะคะสำหรับรถคันนี้นะต้องบอกก่อนว่าเฮ้ยของ Natcha หรือเปล่ายังจ้ายังแหมถ้ามีโอกาสได้ครอบครองก็คงดีสิเนาะเนี่ย Natcha ก็ลองนั่งดูแล้วนะคะก็ มุมมองก็ประมาณนี้เลยนะอันนี้คือแบบพิงเบาะแบบเต็มๆแล้วนะเต็มๆเลยนะขาอย่างนี้เลย เนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะที่เราก็อยากรู้ไงปกติอะถ้านั่งรถไปอะยังไงเราก็นั่งข้างหน้าอยู่แล้วซุปเปอร์คาร์ถูกไหมคะแต่นี่คือเรานั่ง dog seat ไงเราจะได้รู้ไปเลยไงว่าเออมันเป็นยังไงเพื่ออะไรโอ้ย จะเร็วไปไหนเนี่ยโอ้ย Natcha เนี่ยไปเช่ารถมานะคะที่ริชคานะคะก็เป็นบริการเช่ารถนะคะครบวงจรเลยแบบมีรถหรูหลายยี่ห้อเลยนะแต่ว่า Natcha เลือก Porsche เพราะว่าเออมันก็เราก็ทำแบรนด์ตรงนี้ด้วยเนาะแล้วเราก็อยากรู้ว่าเออเนี่ยถ้าเรานั่งเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็ในเรื่องของ feeling หรืออะไรเนี่ยเราก็ค่อนข้างรู้มาประมาณหนึ่งแล้วนะคะ เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง นะคะสุดไปเลยดูที่นั่งดิเนี่ย มันเป็นหนังอะหนังแบบแข็งๆอะอย่างเงี้ยเลยอะอย่างนี้เลยอะ <laughs> อ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะคะในส่วนของอ่า Rich Car เนี่ยเขาก็เช่าง่ายมากเลยนะก็คือแบบแค่มีบัตรประชาชนใบขับขี่นะก็เช่าได้เลยนะคะแล้วก็มีบริการส่งรถเช่าให้ถึงที่ด้วยนะก็คือแบบดูแลกันแบบโอเคอะณชามองว่ามันง่ายไงณชาก็เลยเลือกที่นี่นะคะก็ลองดูแล้วกันแต่เป็นว่าตอนเนี้ยเรากำลังจะออกจากกรุงเทพแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่านั่งไปแล้วมันจะเป็นยังไงนั่งท่านี้ไปยาวๆจะไหวไหมเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยก็คือถ้าจะให้ซื้อมาทำคอนเทนต์เนี่ยก็คงน่าจะไม่ทันไม่รู้จะอีกกี่ปีถึงจะได้ซื้อมาแล้วทำคอนเทนต์นะคะเช่าไปก่อนจุดพักรถนะคะโอ้ยอือโอ้โหโอ้ยโอ้ยมันก็แค่ตึงๆข้างหลังนิดหน่อยอะแต่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่นั่งได้นะมันก็ไม่ได้แย่ค่ะเอื้อนั่งรถสปอร์ตแบบเนี้ยสองประตูแล้วนั่งข้างหลังอะเราแวะจุดพักรถแล้วนะคะแล้วก็หิวๆนะก็เลยหาของว่างก่อนเราซื้อมานะคะขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะพอเรานั่งมาสักพักหนึ่งอะมันก็ปวดหลังอยู่นะแต่ว่าพอเราลงพักจอดแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันเหมือนเป็นการ reset ใหม่หรือเติมพลังนั่นเองหลังจากเนี้ยคือของจริงไม่ธรรมดานะเนี่ยดูดิตั้งโต๊ะได้ด้วยอ่ะเอ้ยเห็นไหมเราพับเบาะใช่ปะแล้วมันก็กลายเป็นเป็นโต๊ะอาหารนะเธอมันเป็นไปได้ยังไงอะได้อยู่นะนี่มันระดับแบบสายการบิน business ได้เลยนะเนี่ยนั่งแบบเนี้ยซุปเปอร์คาร์ business เนี่ยนั่งข้างหลังด้วยเนี่ย private มากแถมมีโต๊ะด้วยแอร์เย็นสบายแต่หลับไม่สบาย <laughs> เสียงไม่ไหวอะใช้เสียงเยอะไปหน่อยตอนนี้นะคะแปดสิบสี่กิโลแล้วนะจากกรุงเทพนะคะก็อยู่ที่บ้านบึงนะคะก็ตอนนี้ถามว่าเมื่อยไหมไม่เมื่อยเลยนะเพราะว่าอาจจะกินด้วยมั้ง <laughs> ไม่รู้ดิหรือแบบเออมันคงแบบเริ่มเริ่มชินๆแล้วอะเออนั่งได้นะเปิดละด้วยความที่ว่าข้างหลังอะมันจะค่อนข้างเหวี่ยงนิดนึงแนะนำนะว่าไม่ต้องเล่นโทรศัพท์หรือว่าอย่าแบบอย่าทำกิจกรรมอะไรที่มันทำให้เกิดเวียนหัวตอนนี้มันรู้สึกแบบมันเวียนหัวแล้วมันมันมันจะอ้วกอะเพราะว่าเราเพิ่งกินมาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าเวียนหัวอยู่เหมือนกันนะคะอ่าเริ่มไม่สนุกแล้วสิ หลับได้นะ หรือถ้าแบบอยากหลับแบบสบายๆก็ปุ๊บไปเลยเนี่ย ปุ๊บไม่ได้ว่ะปุ๊บไม่ได้ เออ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะคะ จากกรุงเทพนะคะ ก็ นั่งมาแบบหลับๆเงียบๆหน่อยก็ได้อยู่นะ อาจจะแบบ ตึงๆข้างหลังเป็น ระยะระยะ มันก็ตึงๆตลอดแหละ มันก็เป็นปกติของพื้นที่ของรถอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือนั่งคุยแบบ ท่าที่สบายที่สุดแล้วนะ คือไม่กล้าขยับอะกลัวขยับแล้วเดี๋ยวต้องมานั่งปรับลงล็อกใหม่ เดี๋ยวเปลี่ยนท่านั่งก่อนนะ นั่งไปเรื่อยๆงีบปุ๊บเดี๋ยวก็ถึงแป๊บเดียว ต้องบอกก่อนเลยว่ายาคลายกล้ามเนื้อต้องเข้าแล้วนะคะ เมื่อยอะ ยอมแพ้ได้ไหมอะ ตอนนี้คือ จากที่มันตึงๆอะตอนนี้มันมันกลายเป็นคำว่าปวดไปแล้วอะมันปวดเมื่อยอะปวดเมื่อย ปวดเมื่อยตรงแบบตรงข้างหลังอะค่ะ ตรงกลางๆหน่อยอะเอาจริงนะตอนแรกอะตอนที่ทำคอนเทนต์เนี่ยก็คิดคิดอยู่ว่า เออจันทบุรีเนี่ย มันใกล้ไปปะวะ ไปไปมามาไม่ใกล้นะ ไกลอยู่เหมือนกันนะแล้วนั่ง dog seat เนี่ย เอาเรื่องอยู่นะ แบบฟังฟังดูแบบนั่ง dog seat สามชั่วโมงไปจันทบุรี ไอเราก็มองว่าเออมันก็น่าจะไหวอะเพราะว่าเอาจริงๆ คือ Natcha เป็นคนที่แบบ ในเรื่องของการนั่งหรืออะไรเงี้ยคือผ่านมาแล้วอะกับการเดินทางที่แบบ ลำบากลำบนหรือว่ามันไม่ค่อยสะดวกอะก็คือ ผ่านมาแล้วแค่ว่ายังไม่เคยนั่ง dog seat พอได้นั่งจริงๆแล้ว ใช้ได้นะ เล่นโทรศัพท์ก็เล่นไม่ได้ด้วย เพราะว่าถ้าเล่นแป๊บเดียวก็คือเวียนหัวเลยอะ อืม โอ้ย กินแล้วพี่อีก คือหลับๆตื่นๆนะ แต่ว่าแบบ ตอนนี้ต่อให้เราขยับไปท่าไหนอะมันปวดจุดเดิมเลยทีนี้ เออ นี่ไม่ได้พักเลยนะ ตั้งแต่จอดที่จุดพักรถของมอเตอร์เวย์อะค่ะ ก็ไม่ได้แวะที่ไหนเลยนะ ก็นั่งยาวๆมาตรงนี้เรื่อยๆเลย คนปกติที่ไหนก็ทำกัน ตอนนี้นะต้องการแบบว่า นวดแผนไทยมากๆเลยอะมีสักที่หนึ่งนะฉันจะไป นวดสักชั่วโมงหนึ่งเมื่อยเหมือนกันนะเอาจริง โอ้ยถึงแล้ว โอ้โอ้ <laughs> โอ้ยเมื่อย ถึงแล้วนะคะ กับจันทบุรีนะ ใจกลางเมืองเลย อันเนี้ยถึงแล้วเนี่ยอาดู navigator นะ ถึงจริงถึงจังอาดูนี้ก็ได้เนี่ย จันทบุรีเนี่ยอ่ะ นะคะ ก็สรุปนะคะ ก็จากกรุงเทพมาที่จันทบุรีนะสองร้อยสี่สิบกิโลนะคะ นะนั่ง dog seat โดยที่แบบว่า ยาวๆเลยนะ ก็อยู่ในระดับที่เมื่อยนะคะ แต่ก็นั่งได้แล้วก็ นั่งไปแล้วถ้ามันง่วงๆมันก็หลับได้เหมือนกันนะ เอาละค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ Natcha ก็อยู่ที่เชอร์บุรีโฮมสเตย์นะ ก็จู่ๆก็เปิดไปตรงนี้เลย เดี๋ยวจะพาชมดีกว่าว่ามันมีอะไรเด็ดๆบ้าง นี่เป็นไง ว้าว สวย ก็จะเป็นแบบ feel นี้นะ เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะ สีฟ้าสดใสสวยงาม หอมมาก กลิ่นห้องหอมมาก โฮมสเตย์เนี่ยเขาจะเป็นแบบอารมณ์แบบบ้านๆนะคะ แล้วก็มีแอร์ มีทีวีอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ น้ำให้มาสองขวด มุกมีที่นอนเสริมตรงนี้ด้วยนะ feel แบบสไตล์แบบ loft นะคะ เหมาะแก่การพักผ่อนอย่างแรง มาเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อนะว่ากิจกรรมเป็นไงบ้าง อู้ โอ้โห นี่คือไม่เคยต้องเรียกว่าไงเดียวไม่ได้นั่งอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะ นั่งกระบะแบบชมวิว กินลมชมวิวแบบเนี้ย <laughs> อ่ะ มาละ ถึงที่หมายแล้วนะคะ บอกเลยว่าตอนแรกคิดว่าคนไม่เยอะนะ แต่เห็นกรุ๊ปทัวร์ตรงนู้นแล้วรู้สึกได้เลยว่า คนเยอะน่าดูวันนี้ บอกเลย เนี่ย อันนี้จะไปที่อื่น โอ้โอ้เราจะเต้นอย่างนี้ทั้งวันใช่ไหม อ่าหลังจากชมเหยี่ยวแล้วนะคะ เราก็มาจอดพักตรงนี้นะคะ เขาจะแบบจอดให้เราเล่นน้ำนะ มีสไลด์ด้วย ไปเล่นได้เลยนะ เออ ไปอาบน้ำกัน ง่วงแล้ว มาค่ะ หลังจากที่เรานะคะทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีมื้อเย็นนะคะ โห แต่ละอย่าง มีเป็นกุ้งอย่างเงี้ยนะคะ ปูนี่โอ้โห ตัวอย่างใหญ่เลยนะ ปูใหญ่มาก โห ใหญ่กว่าหน้าเลยมั้งเนี่ย แล้วก็มีหอยนางรม มีกุ้ง แช่น้ำปลานะคะ ต้มยำอะไร อ๋อ แกงส้ม แล้วก็ผัดกระเฉดกุ้งนะคะ อืม โห เนื้อแบบเด้งมากอ่ะ เช้าแล้วนะคะวันนี้ หลังจากที่เมื่อคืนนะคะ ก็กินกันไปโอ้โห ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน คือมันให้เยอะจริงๆอะเนี่ยค่ะเราก็สามารถมาเล่นน้ำได้อีกนะ เล่นได้อีก เล่นได้จนถึงหกโมงเย็นเลยอะแต่ว่า ไม่ไหวเมื่อวานนี่คือเล่นเหนื่อยเหนื่อยมาก แล้วก็แบบพอกินเสร็จนะ ถึงห้องปุ๊บคือหลับ ไม่ได้ถ่ายอะไรต่อเพิ่มเติมเลย ก็ขอแนะนำอีกครั้งนะคะสำหรับเชอร์บุรีนะ อยู่ที่จันทบุรีนะ เดี๋ยวนัชชาจะทิ้งข้อมูลไว้ด้านล่างนะคะว่ามาที่ไหนยังไงราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ มากันได้นะคะ คุ้มมาก ราคาก็ไม่ได้แพงนะ แถมแบบมีกิจกรรม เล่นน้ำไปล่องแพ สนุกค่ะ นี่เห็นไหมคะ อาหารเช้าที่ตักมานะคะ ตักมาเยอะมาก เขามีข้าวต้มด้วยนะ ข้าวต้มนี้ให้มาเป็นโถเลย แล้วก็ตักแบ่งมานะคะ ข้าวต้มกุ้ง แล้วก็แพนเค้กข้าวเหนียวหมูนะคะ แล้วก็ American breakfast นะคะ โอ้โห ตามด้วยโอวัลตินร้อนๆนะคะ อร่อยมากนะคะ ก็เดี๋ยวเรากินกันก่อน โอ้แบบลมเย็นมากค่ะ ก็แวะมาที่เกาะเปิดนะคะ ก็ขับรถ หลังจากที่แบบไหว้พระทำบุญ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พามาชมวิวตรงนี้นะ จันทบุรีนี่พูดตรงๆนะคะ ว่าขึ้นชื่อในเรื่องของ ทะเลนะ และแดดก็แรงมากด้วยเหมือนกัน ทาดามาแล้วนะคะ นี่นั่งปูเสื่อ เฮ้ย มันดีเหมือนกันนะ เอาจริงๆ แล้วก็แบบว่ามีคนใจดีเปิดเพลงด้วยนะ แบบ นึกออกปะ feel แบบ นั่งกระบะเปิดท้ายลำโพงอ่ะ เออ ก็ได้มาฟังเพลงเพลินๆไป เป็นการเผื่อแผ่อีกแบบหนึ่งนะคะ เฮ้ยแต่ว่าของที่ตลาดจันทบุรีนี่ของถูกมากเลยนะอย่างเงี้ย ไม้ละสิบบาทเอง วิวหลักล้านเลยอ่ะ
Presented by Natcha N C S.